โอเค ก็คือตอนเรามาระยองเนี่ยผลไม้ที่ขึ้นชื่อของระยอง โอเคมีอะไรที่แบบไม่ใช่อ่ะบอกด้วยนะอันนี้ดังแบบทำการบ้านมามีทุเรียน สับปะรด มะม่วง เงาะ มังคุดใช่ไหมครับ แล้วคือแบบดังมานี่คือดังอ่ะแบบที่แบบต้องกินเลยอ่ะคือเมนูอะไรหรือว่าผลไม้อะไร ทุเรียนใช่ไหมครับ แล้ว <laughs> ถ้าเป็นเมนูอาหารนะทุกคน อ๋อใช่ใช่ครั้งที่แล้วไป โคราชตอนนั้นก็แบบหมี่โคราชครั้งนี้ต้องมาลองอาหารทะเล มีอีกใบมีอีกใบ คำขวัญประจำ ระยอง อันแรกผลไม้รสล้ำใช่ไหมครับ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด น้ำปลารสเด็ดจริงไหมฮะที่นี่ ต้องลองแล้ว เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอกใช่ไหมครับ เก่งมาก นี่เราแบบมันไม่ได้คือเรามาระยองอ่ะเราหรือเราไปจังหวัดไหนเราต้องแบบมีแบบการทำการบ้านมานิดนึงเผื่อเราจะได้แบบถามไงว่าแบบเนี่ยเรามาเนี่ยเรากินอะไรดีใช่ไหม